大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะวันนี้นะคะ กลับมาที่เพจนี้แล้วครูฉิงพูดจีนได้คุณก็พูดได้นะคะ วันนี้ค่ะเราชื่อนะคะ จะสอนให้ทุกคนรู้จักลักษณะนามนะคะของการใช้คำว่า คู่ค่ะ จะต้องมีสิ่งของบางสิ่งใช่ไหมคะที่มันมากันเป็นคู่ คำว่าคู่นะคะ ลักษณะนามคำนี้ในภาษาจีนกลางนะคะ เราจะใช้คำว่า ชวง ชวง ชวงคำนี้แปลว่าคู่ใช่ไหมคะเนี่ยเวลาที่เราจะใช้ลักษณะนามนะคะ ในภาษาจีนกลางครูเคยสอนไปแล้วนะคะ ว่าจะต้องมีจำนวนตัวเลขเข้ามาก่อนนะคะ แล้วตามด้วยลักษณะนาม แล้วจึงตามด้วยคำนามนั้นๆนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราลองมาดูกันนะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นนะคะอ่ะว่ามีศัพท์อะไรบ้างที่เป็นคู่นะคะ อันดับแรกดวงตาของเราค่ะตาใช่ไหมคะมีเป็นคู่นะคะ เราก็พูดได้เลยนะคะว่า一双眼睛一双眼睛นี่คือดวงตาหนึ่งคู่ค่ะ ถัดมานะคะมีอะไรเป็นคู่บ้างคะ ยกตัวอย่างนะคะว่าเป็นรองเท้านะคะถ้าเป็นรองเท้าหนึ่งคู่นะคะมีข้างซ้ายกับข้างขวานะคะถ้าเป็นรองเท้าเราก็ใช้คำว่า一双鞋子一双鞋子นอกจากรองเท้าแล้วใช่ไหมคะมาคู่กันเลยค่ะก็ต้องมีถุงเท้านั่นเองค่ะถ้าเป็นถุงเท้านะคะเราก็ใช้คำว่า一双袜子一双袜子ค่ะและนอกจากนี้มีอะไรเป็นคู่บ้างอีกคะ ยกตัวอย่างนะคะถ้าเป็นเทียนค่ะเวลาที่เราไปไหว้พระใช่ไหมจะต้องมีเทียนปักเป็นคู่นั่นเองนะคะถ้าเป็นเทียนหนึ่งคู่นะคะให้เราพูดว่า一双蜡烛一双蜡烛นี่คือเทียนหนึ่งคู่นั่นเองนะคะทีนี้ค่ะ แล้วถ้าเป็นนะคะต้มหูค่ะต่างหูที่เราซื้อใส่นั่นเองนะคะถ้าเป็นต่างหูนะคะ สมมุติแบบที่ของที่ไทยเลยใช่ไหมคะเขาก็จะติดป้ายว่า ต่างหู1คู่ราคา20 บาทแต่ถ้าเราซื้อ3คู่3คู่เขาก็จะขายกันที่50 บาทใช่ไหมคะทีนี้ลองมาดูนะคะถ้า1คู่20 1คู่20นะคะ一双耳环20泰铢อีกรอบนะคะ 一双耳环20泰铢 หนึ่งคู่ต่างหูหนึ่งคู่20 บาทค่ะ แล้ว เคยเห็นป้ายไหมคะ3คู่50ค่ะให้เราเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนตรงตัวเลขนั่นแหละค่ะ3คู่นะคะ三双耳环50泰铢อีกรอบนะคะ三双耳环50泰铢แบบนี้นะคะ3คู่50ง่ายไหมคะเราก็ลองเปลี่ยนตัวเลขดูนะคะว่ามีทั้งหมดกี่คู่ราคากี่บาทสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับความรู้ดีแบบนี้ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะครูฉิงพูดจีนได้คุณก็พูดได้ค่ะวันนี้ลากันก่อนค่ะทุกคน再见ค่ะสวัสดีค่ะ